ว้าวว้าวนะครับ มามาเลยสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับช่วงบ่ายๆ จะเย็นแล้วนะฮะสี่โมงครึ่งแล้วนะครับไม่บ่ายแล้วแถวบ้านเรียกเย็นแล้วนะครับโอเค พามาอยู่ในห้อง ปฏิบัติงานนะครับตอนนี้นะครับรถอยู่ที่ด้านหลังของผมนะฮะก็คือรถ Ford Ranger Raptor นะครับคันนี้นะครับ มาติดฟิล์ม วีคูล แล้วก็ตัวรวมถึงการเคลือบแก้วด้วยนะฮะตอนนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดฟิล์มซึ่งจะบอกว่าจะเสร็จแล้วนะครับไม่ใช่ว่าแค่ขั้นตอนก่อนหน้านี้คันนี้รับรถมาเขาก็จะมีฟิล์มแถมมานะครับฟิล์มแถมซึ่งท่านลูกค้าเคยใช้ วีคูล อยู่แล้วนะครับก็ลูกค้าก็บอกว่าก็จะแถมก็แถมไปนะครับเพราะยังไงก็ลอกทิ้งอยู่ดีนะเพราะว่าถ้าคนที่เคยใช้ วีคูล ผมก็จะบอกคำเดียวว่าก็จะ ไม่กล้าใช้ และไม่อยากใช้ฟิล์มยี่ห้ออื่นอีกต่อไปนะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดมากๆนะครับอย่างตอนนี้สำหรับคันนี้นะครับ ติดตั้งนะครับฟิล์ม วีคูล Series X นะฮะบานหน้า สี่สิบ รอบคัน บานหน้าบานหลัง สี่สิบ และรอบคันบานอื่นเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นฟิล์มที่ไม่ไม่มืดมากแล้วก็ไม่ใสมากแต่เห็นผลเรื่องของความเย็นนะครับก็ที่ผมบอกนะครับทั้งใหญ่ ทั้งแข็งและก็ทั้งทนและก็ทั้งเย็นนะครับไอ้เรื่องใหญ่ก็คือรถใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เป็นพี่ใหญ่สุดของเราด้วยนะครับเป็น super coat นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ทำเราขอติดตั้งฟิล์มอ่า วีคูล ก่อนนะครับทั้งแข็งแข็งเนี่ยรับรองว่าสีหลังหลังจากที่เคลือบไปแล้วเนี่ยมีความแข็งแรงแน่นอนเรื่องของความเหลืองของตัวสีไม่มีแน่ๆฮะเพราะว่าตัวอ่าน้ำยาเคลือบแก้วของเราอ่ะไม่ ไม่ไม่เหลืองไม่มีส่วนผสมโพลิเมอร์ผมเคยเผาให้กับลูกค้าได้ดูแล้วไม่ไหม้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความทนแน่นอนครับตัวนี้มีความหนาอยู่ระดับหนึ่งเลยมันก็ทนระดับหนึ่งนะครับและสุดท้ายเรื่องความเย็นอันนี้เป็นอันอีกอันเข้ามาเข้ามาใหม่ไม่เกี่ยวกับใช้เคลือบแก้วแล้วรถมันเย็นนะติดฟิล์ม วีคูล แล้วรถเย็นครับอันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่า เวลาขับรถไปแล้วรู้สึกว่าฟิล์มเนี่ยเอ่อกันร้อนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยกันเลยเนี่ย อันดับแรกก่อนเลยคือฟิล์มอาจจะ หมดประสิทธิภาพไปแล้วหรือฟิล์มมันอาจจะ ไม่ได้กันร้อนจริงๆนะครับซึ่งเวลา ใช้ฟิล์ม วีคูล มาแล้วแล้วเราไปเปรียบเทียบกับฟิล์มอื่นเนี่ย ท่านลูกค้าหรือท่านเจ้าของรถเนี่ยจะรู้ได้ทันทีอันดับแรกเลยผิวมันจะแสบๆหน่อยอย่างศอกอย่างข้อศอกเอ่อมืออะไรเงี้ยหรือหน้าที่โดนแดดฝั่งเนี้ยนะครับที่ที่มันโดนแดดมามันจะรู้สึกเลยว่าร้อนเผาแล้วก็แสบหน้าเพราะว่าไอ้ที่แสบมันคือรังสี ยู วี แต่สำหรับฟิล์ม วีคูล ผมกล้าบอกเลยท่านจะไม่รู้สึกอันนี้อีกต่อไปนะครับถ้าฟิล์มหมดอายุนะเลยเลยเจ็ดปีถึงจะรู้สึกอ่ะห้าปีบางทียังไม่ค่อยรู้สึกเลยนะครับเพราะว่าฟิล์มเขารับประกันห้าปีนะครับแล้วก็อายุการใช้งานกับคุณภาพยาวนานต่อเนื่องเลยนะครับเหมือนแบตเตอรี่ดีๆอย่างดีเลยนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการการลอก คราบกาวนะครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะผมขอกลับไปดูนิดนึง เหมือนเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานก็ มีลอกคราบกาวนะครับ หมักอ่ะอันนี้ก็ ลอกคราบกาวเหมือนกันเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งติดฟิล์มมาแล้วก็ลอกฟิล์ม ของแถมออกนะครับ มาพามาดูฝั่งที่ทำเสร็จแล้วดีกว่านะครับตอนนี้เสร็จหมดแล้วทุกบานเหลือบานหน้าบานเดียวนะครับ เหลือไว้ให้เราไลฟ์สดนะครับเกือบกลับมาไม่ทันนะครับนี่ครับรอบคันสวยงามมากๆครับข้างหลังเป็น เอ็กซ์ สี่สิบ รอบคันเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับสวยงามครับ แล้วก็มีความ ไพรเวท ระดับหนึ่งเลยนะครับมองจากข้างในเนี่ย ยังไงก็เห็นมองจากข้างนอกถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะมันจะมืดนิดนึงนะเพราะพูดดีมันจะมืดนิดหน่อยจะเห็นลางๆนะครับ เห็นไหมถ้าอยู่ในห้องมันใสเพราะว่าบานหน้าตอนนี้มันใสอยู่แต่ถ้าปิดฟิล์มแล้วเนี่ยข้างหน้ามันจะมืดหน่อยมันก็จะเห็นประมาณนี้อ่าเห็นไหมครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อัปเดตงานนะอยู่ดีคันเนี้ยคันนี้อัปเดตงานล่าสุดเลยนะครับกับการติดฟิล์มกันร้อนวีคูลแล้วก็คิวการเคลือบแก้ว Super Coat ต่อเลยนะครับแต่ว่า Super Coat อาจจะเลิกวันจันทร์นะครับแล้วก็ฟิล์มวีคูลแล้วก็วันนี้ยังมีงาน maintenance หรือยังอื่นๆยังคงยังคงค้างอยู่ยังไม่เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ยังมาได้ส่วนวันจันทร์จะมีเข้ามา maintenance อีกแล้วลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับใครจะเข้ามาล้างรถหรือ maintenance แนะนำว่าโทรสอบถามหรือจองคิวเข้ามาในเพจหรือใน ไลน์ ก่อนเราจะได้ตอบถามว่าวันนี้ว่างหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเข้ามาแล้วผิดคิวนิดนึงนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับวันนี้สวัสดีครับ